ติ๊กเกอร์กึ่งมันกึ่งด้านขนาด สี่คูณหก นิ้ว จาก POSPAK นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับสติกเกอร์กึ่งมันกึ่งด้านนะครับตัวนี้เป็นแบบ Thermal Transfer นะครับขนาด สี่คูณหก นิ้ว หนึ่งม้วนนะครับมีอยู่ สองร้อยห้าสิบ ดวงนะครับแกน หนึ่งจุดห้า นิ้ว ส่วนใหญ่จะใช้ในการพิมพ์ใบปะหน้า Shopee Lazada นะครับเพราะว่าขนาดนี้นะครับขนาด สี่คูณหก นิ้วคือขนาดที่มันพอดีพอเหมาะมากนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปนะครับผมจะมาพิมพ์ให้ดูนะครับว่างานพิมพ์ที่ออกมานะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ผมจะพิมพ์เป็นใบปะหน้าสินค้าเหมือนกันนะครับมาดูว่าพิมพ์ออกมาแล้วนะครับจะสวยงามขนาดไหนก็ผมได้ออกแบบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาพิมพ์กันเลยนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเจ้าสติกเกอร์นะครับ STTT ขนาด สี่คูณหก นิ้วตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นไซส์อื่นนะครับหรือจะเป็นสินค้าตัวอื่นๆของเรานะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ POSPAK เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอสแพค ดอท คอม นะครับ Line Official Account at POSPAK เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หนึ่ง สอง หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ